อืม
ไม่ขอขอขอตัวมีขนมาฮิวใจหน่อยเถอะ
ใจเสียแล้วตอนนี้
ไม่แทงตรงนั้นเลยแทงแบบเมื่อกี้แล้วแงะออก
จะโดน spoil อ่ะ
อืม เพราะว่า
โอ้ยมันแกะไม่ได้อ่ะ
ไม่ครับ
โอ้ย
ระวังของกลางเด้งเข้ามา ตัวยืนหรือตัวอะไร มีไหมมีไหม มีที่คิดว่าใช่ไหม
ทำไมมันแยกกันมา
มันเป็นอะไร
อันนี้คืออะไรอ่ะเนี่ย
ก็ดูดีจับคำแล้วก็ดูว่ามันเหมือนตัวไหน มันเป็นยังไง
มันเป็นโค้งๆอ่ะ
โค้งโค้ง
อ๋อหรือหมอน
มีหูไหม หัวมีหัวไหม หัวมีจุกปะล่ะถ้าหมอนมันก็ต้องมีจุก บับเบิ้ลมันมีจุก
ไม่รู้อ่ะ แต่มันมีสองชิ้น อ๋อรู้แล้ว
ตัวอะไร
นี่ไง
ไหน ตัวไหน
Sleepy Buttercup
ไหนว้าว
เนี่ยก็มันเป็น
อันนี้แกะเลย
อย่างเงี้ย
ดูกล้อง
อุ้ยยังไม่ได้ขนนะ Sleepy Buttercup ไอ้ชิ เนี่ยเนี่ย
จริงเลย เฮ้ยมันมีห่ออันนี้พลาสติกมาด้วย
เอ้ย ดูสินอน แล้วได้สีเขียวเหนียวซับนะจ๊ะ
เห็นไหมเขาบอกแล้วว่าตัวหนึ่งมันต้องเป็นสีเขียว
จริงอันนี้คือผ้านวมปะ
อ้าว
เป็นอย่างนี้เหรอ
ใช่ นี่แหละ
นี่ค่ะน้องเพิ่งตื่นนะคะดูหน้าน้องนะคะ
<laughs> เดินจัดเลย น่ารัก
ชอบผ้าขมออก อืมน่ารัก นี่เป็นผ้าขมนอน อันนี้เป็น การ์ดของน้อง
มันระยิบระยับเลยอ่ะ อืมเพื่อน อืมนอนกำลังหาว
หาว่าอะไร
น่าทำเงี้ย แล้ว number มันเกี่ยวอะไรกับสิบอ๋อเบอร์สิบสองหรือเปล่า
เนี่ย
อ๋อตัวสิบสอง
อันที่สิบสอง
เออ โจโจโจออกมาเลย
น้องออกมาคู่กัน
เอาไปกินกล้วย
ไม่เอา
น่ารักดี
อ๋อ จบการรายงานข่าวเพียงเท่านี้ค่ะ บ๊ายบาย